สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะครูอันธิกานะคะ วิดีโอนี้เรามาพูดถึงเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างกันนะคะ ภาษาอังกฤษคือ lateral meristem เนาะดูคำศัพท์นิดนึงนะคะ lateral เนี่ยมันแปลว่าด้านข้างนะคะ แปลว่าเนื้อเยื่อเจริญประเภทนี้เนี่ยก็จะต้องอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ให้เซลล์ที่ไปด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่ายังไงบ้างนะคะ ทีนี้อยากให้นักเรียนลองตอบคำถามอันนี้ก่อนนะคะ เนื้อเยื่อเจริญชนิดนี้ค่ะ น่าจะทำหน้าที่อะไรค่ะ โดยที่ดูภาพด้านล่างเนาะ อันนี้ครูอัน อ่ะ เราดูภาพด้านซ้ายเนาะ อันนี้ค่ะ เนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเนี่ย มันจะพบทั้งที่รากแล้วก็ที่ลำต้นนะคะ ของพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ แล้วครูอันตัดตามขวางเนาะ แล้วก็ดูโครงสร้างแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัดตามขวางเนาะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราเอ่อครูอันได้แนะนำบทเรียนบทที่สองนี้ไปนะคะ มันจะมีการตัดอยู่สองประเภท คือตัดตามยาวกับตัดตามขวางเนาะ ทีนี้ถ้าเราตัดตามขวางเนี่ย ในปีแรกเนี่ยค่ะ มันได้เป็นขนาดของรากกับลำต้นประมาณนี้นะคะ หนึ่งปีผ่านไปได้เป็นเท่านี้นะคะ แล้วก็สามปีได้เป็นเท่านี้ ดังนั้นนักเรียนลองเดาค่ะ เนื้อเยื่อเจริญชนิดนี้น่าจะทำหน้าที่อะไรคะ อืม ได้ไหมคะ มันทำหน้าที่อะไรคะ อ่า จากที่เราดูภาพเนาะ มันก็คือทำหน้าที่ทำให้รากกับลำต้นเนี่ยค่ะ มีขนาดใหญ่ขึ้นหรืออ้วนขึ้นนั่นเองเนาะ อ่า ถ้าเราย้อนกลับไปตอนเอ่อเนื้อเยื่อเจริญสองประเภทก่อนหน้านี้ค่ะ มันคือทำให้พืช ยาวขึ้นสูงขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเนี่ย ก็คือทำให้มันอ้วนขึ้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนไปอ่านในหนังสือเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้คำว่าให้อ้วนขึ้นเนาะ เขาบอกว่าเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ เพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ทำให้รากกับลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย เพิ่มขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ทีนี้อ่ะ เราลองคิดต่อเนาะว่าจากที่เราเรียนเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายกับเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อมาเนาะ มันเป็นการเจริญเติบโตขั้นขั้นไหนคะ ขั้นปฐมภูมิเนาะ primary growth ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างที่มันเป็นการเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย มันน่าจะเป็นการเจริญเติบโตขั้นไหน อ่า ได้ไหมคะ อ่า เป็นการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมินะคะ secondary growth เนาะ อ่า ดังนั้นเนี่ย เอ่อ พืชประเภทพืชใบเลี้ยงคู่อะค่ะ มันจะมีเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายใช่ไหม เนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายจะทำหน้าที่สร้างการเจริญเติบโตขั้นปฐมภูมินะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เนื้อเยื่อเจริญด้านข้างของพืชใบเลี้ยงคู่อะค่ะ ก็จะสร้างการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมิในลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ ทีนี้ค่ะสำหรับเอ่อ lateral meristem เนาะมันจะมีชื่อนะคะ ชื่ออีกชื่อหนึ่งคือคำว่า cambium นะคะนักเรียนจะเรียก lateral meristem ก็ได้ หรือเรียกว่า cambium ก็ได้นะคะเอ่ออย่างที่ควรบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าสำหรับแคมเบียมจะพบในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ แต่ก็จะมีพืชใบเลี้ยงเดี่ยว กลุ่มที่เป็นอากาเวเนาะ อันนี้คือชื่อกลุ่มพืชเนาะอากาเวนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยครูอันยกตัวอย่างมาให้ตามชื่อพืชด้านล่างเลยนะคะ อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่เนาะ พืชกลุ่มอากาเวเนี่ยจะมีเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างที่มีโครงสร้างไม่เหมือนกับในพืชใบเลี้ยงคู่ทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยพืชกลุ่มอากาเวเนี่ยนะคะ เขาจะไม่เรียกว่าแคมเบียมนะคะ เขาจะไม่เรียกว่าแคมเบียมนะคะ แต่เขาจะเรียกว่าเป็น cambium like tissue นะคะ มีใครพอแปลออกไหมคะ แปลจากหลังมาหน้าถูกไหม ก็จะแปลว่าเป็นเนื้อเยื่อที่ทำไมคะ เนื้อเยื่อที่คล้ายกับแคมเบียมนะคะ ที่คล้ายแคมเบียมเนาะอ่าเนื้อเยื่อที่คล้ายแคมเบียมเนี่ยนะคะ cambium like tissue จะพบในกลุ่มอากาเวซึ่งเป็นโมโนคอตนะคะทำหน้าที่ทำเพิ่มจำนวนออกด้านข้างเหมือนกันนะคะ แปลว่าโดยปกติเนี่ยโมโนคอตอะค่ะโมโนคอตพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เขาจะไม่สามารถอ้วนขึ้นได้นักเรียน แต่ถ้าเป็นกลุ่มอากาเวเนี่ยเขาจะอ้วนขึ้นได้ เพราะว่าเขามี cambium like tissue นะคะ ทีนี้ภาพภายใต้กล้องจุลทรรศน์ของ cambium like tissue เนี่ยเออควรขอไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ มันจะเกินเนื้อหาไป ถ้าใครอยากดูก็สามารถไป search ในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้สำหรับแคมเบียมนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทย่อยนะคะ มี vascular cambium กับ cork cambium นะคะ นักเรียนคิดว่า สอง ประเภทนี้น่าจะต่างกันยังไงคะ ลองเดาสิอ่าอาจจะมีคนบอกว่า เอ้ย ต่างกันที่ชื่อนะคะ ยังไม่ใช่เนาะ มันต่างกันที่ตำแหน่งที่พบค่ะ เหมือนเดิมเลยเนาะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคะ เราแบ่งเนื้อเยื่อเจริญเป็น สาม ประเภท โดยที่เราแบ่งตามเอ่อตำแหน่งที่พบนะคะ พอเป็นแคมเบียมเราก็แต่งแบ่งตามตำแหน่งที่พบเช่นเดียวกันนะคะ เราลองมาดูประเภทแรกเนาะ ประเภทแรก vascular cambium นะคะ นักเรียนมีใครรู้ไหมคะ vascular แปลว่าอะไร vascular แปลว่า ท่อลำเลียงอ่ะที่หนูเคยเรียนมาท่อลำเลียงในพืชมีกี่ประเภทคะ มีสองประเภทเนาะ มีท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหารเนาะ เขาบอกว่า vascular cambium นะคะ จะอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟเอมเนาะ ไซเลมกับโฟเอมก็คือท่อลำเลียงนะคะ อันไหนคือท่อลำเลียงน้ำคะระหว่างไซเลมกับโฟเอม อ่ะ จำได้ไหม ไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำเนาะแล้วก็เอ่อโฟลเอมคือท่อลำเลียงอาหารเนาะอ่ะสำหรับคำว่าโฟลเอมเนี่ยนักเรียนชอบเขียนผิดนะคะนักเรียนสะกดดีๆเนาะคำว่าโฟลเอมภาษาไทยเนี่ยมันคือโฟลเอมแบบนี้นะคะดังนั้นจำไว้ว่าข้างหลังมันต้องเป็น M นักเรียนนะเวลานักเรียนท่องนักเรียนโฟลแล้วก็ M แบบนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนชอบเขียนผิดนะนักเรียนชอบเขียนเป็น phloem เปลี่ยนเป็นโฟเลมแบบนี้นะคะแบบนี้คือผิดนะนักเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียน phloem ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะเราลองดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ vascular cambium นะคะอยู่ตรงนี้เนาะมันจะเป็นแค่เซลล์หนึ่งชั้นนะคะเป็นเซลล์หนึ่งชั้นเนาะที่อยู่ตรงนี้นะคะคั่นกลางระหว่างไซเลมเห็นไหมคั่นกลางระหว่างไซเลมกับโฟลเอมนะคะนะอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟลเอมค่ะดูรูปนี้เนาะครูอันเขียนย่อเป็น V-cam เนาะก็คือ vascular cambium มันคือชั้นเซลล์สีเหลืองๆตรงนี้นะคะมันจะไม่ไม่ไม่ได้หนามากเนาะอย่างในภาพนี้คือมัน ประมาณสี่ชั้นเซลล์เนาะอันนี้เป็นด้านนอกนะคะด้านนอก อ่าด้านนอกของอันนี้น่าจะเป็นลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะอ่าเขียนไว้ให้นะคะลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นพืชคู่แล้วกันนะนักเรียนอืมแล้วก็อันนี้เป็นตรงกลางนะคะตรงกลางของลำต้นนะคะ เนาะจุดศูนย์กลางลำต้นเนาะ vascular cambium เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟเอมเห็นไหมอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟเอมนะคะแล้วก็เป็นชั้นเซลล์ที่ไม่หนามาก ส่วนภาพด้านขวาเนี่ยจะเป็นทั้งหมดเลยนะคะของมัดท่อลำเลียงอ่ะเราจะเรียกมัดท่อลำเลียงครูอันใส่คำศัพท์ไปให้เรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่ามัดท่อลำเลียงนะคะมัดท่อลำเลียง อ่ะ มันคือคำว่า vascular bundle นะคะ vascular bundle อืม bundle แปลว่ามัดเนาะแปลว่าช่อใช่ไหมโอเคขอโทษค่ะแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะนี้นะคะก็จะเป็นมัดท่อลำเลียงเนาะซึ่งตำแหน่งตรงนี้เนาะก็คือ vascular cambium เนาะเราจะแบบไม่ได้ระบุได้ชัดเจนนักเนาะว่ามันคือประมาณเราคือได้แค่ประมาณนะว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะจริงๆมันคือประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างล่างที่เป็นท่อใหญ่ๆเนี่ยคือไซเลมเดี๋ยวอันจะสอนวิธีการสังเกตอีกทีนึงเนาะว่าจะสังเกตเพื่อระบุชนิดของเนื้อเนื้อเยื่อได้ยังไงนะคะแล้วก็ตรงนี้เนาะเป็นโฟลเอมนะคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นสไลด์นี้จะสรุปว่า vascular cambium นะคะจะอยู่ระหว่างมัดท่อลำเลียงก็คืออยู่ระหว่างไซเลมกับโฟลเอมนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูอีกนิดนึงดูจากภาพนี้ก็ได้นะคะด้านนอกคืออยู่ข้างบนด้านในคืออยู่ข้างล่างในภาพนี้นะคะข้างล่างคือไซเลมนะคะแปลว่าไซเลมจะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็โฟลเอมจะอยู่ด้านนอกนะคะ ไซเลมอยู่ด้านในโฟลเอมอยู่ด้านนอกนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนลองคิดค่ะ vascular cambium น่าจะทำหน้าที่อะไรคะ ในเมื่อตอนเนี้ยมันอยู่ระหว่างไซเลมกับโฟลเอมค่ะ มันน่าจะทำหน้าที่สร้างเซลล์กลุ่มไหนขึ้นมาคะ มันอยู่ระหว่างโฟลเอมกับไซเลมค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสร้าง เนื้อเยื่อลำเลียงนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ vascular cambium เนี่ยเขาจะทำสองอย่าง ก็คือสร้างไซเลมนะคะ แล้วก็สร้างโฟลเอมด้วยนะคะ ทีนี้ลองดูอันนี้นะคะ วิธีการที่เขาจะสร้างเนี่ยนะคะ อันนี้นักเรียนลองดูเนาะ อันนี้คือภาพจากด้านซ้ายเลย แต่ว่าเราเขียนให้มันเป็นภาพโครงสร้างที่เห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะ อันนี้เนี่ยนะคะ ตัว C เนี่ยนะคะคือ vascular cambium อ่า มันคือ vascular cambium นะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเป็นด้านในคือตัว S ก็คือไซเลมเนี่ยคืออันนี้นะคะ ด้านใน อ่า ด้านในนะคะ ของลำต้นในภาพนี้เนาะ มันมีทั้งรากทั้งลำต้นใบเลี้ยงคู่นะคะ ด้านนอกคือตัว T นะคะ ก็คือ โฟลเอม นะคะ ทีนี้เขานักเรียนดูภาพด้านล่างนะคะ vascular cambium เนี่ยนะคะ เขาจะเจริญออกด้านนอกนะคะ ได้เป็นตัว P เข้าด้านในได้เป็นตัว Z นะคะ เห็นไหมเออได้เป็นตัว X นะคะ แปลว่าเข้าด้านในอ่ะควรเขียนไว้นะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ ด้านในก็จะได้เป็นไซเลมอ่ะนักเรียนดูก่อนนะ ด้านในได้เป็นไซเลมนะคะ แล้วก็ด้านนอกได้เป็นโฟลเอมนะคะ ด้านในได้เป็นไซเลม ด้านนอกได้เป็นโฟลเอม จริงๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ข้างในมันเป็นไซเลมอยู่แล้วนักเรียน ส่วนข้างนอกมันก็เป็นโฟลเอมอยู่แล้ว ดังนั้นถ้ามันจะสร้างเข้าด้านในก็ต้องได้เป็นไซเลมนะคะ ส่วนสร้างออกด้านนอกก็ต้องเป็นโฟลเอมนะคะ ทีนี้มันมี ตัวเลขสองแล้วก็ยกกำลังองศาไว้นะคะ อันนี้น่าจะอ่านว่าอะไรนักเรียนลองคิดหน่อย อ่า อันนี้อ่านว่าได้ไหมคะ ถ้าได้พูดออกมาเลยค่ะนักเรียน อันนี้คือ secondary นะคะ อ่า เราเคยเจอองศาอะไรแบบนี้ไปแล้วนะคะ ไซเลมนะคะ ส่วนข้างล่างเนาะก็คือองสองแล้วก็องศาแล้วก็เอ่อโฟลเอม ดังนั้นอันนี้มันคือ secondary อะไรคะนักเรียน secondary phloem นะคะ อ่า secondary phloem นะคะ ทำไมต้องใส่เป็น secondary เนาะ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ สิ่งที่มันผลิตตามมาค่ะ มันต้องเป็นขั้นที่สองนะคะ ขั้นทุติยภูมินะคะ ก็คือเป็นท่อลำเลียงขั้นทุติยภูมินะคะ ดังนั้นเนี่ย แปลว่ามันต้องมี primary ไหมนักเรียน อ่า ต้องมีถูกไหม ดังนั้นถ้าอย่างในภาพนี้เนาะ อันนี้เนี่ยนะคะ อย่างตัวนี้อ่ะ ตรงนี้นะคะควรเขียนตรงนี้เนาะ ก็จะเป็น primary xylem นะคะ ที่มันมีอยู่ตั้งแต่แรกเนาะ แล้วนี้ก็จะเป็น primary phloem นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนสังเกตเนาะ อันนี้ค่ะ มันสามารถเพิ่มจำนวนของ secondary xylem มาได้เรื่อยๆ เพิ่ม สอง สาม สี่ ชั้นได้หมดนะคะ หรือ phloem ก็เช่นเดียวกัน จะเพิ่ม สอง สาม สี่ ชั้นก็ได้หมดนะคะ ไอชั้นที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย เขาจะเรียกเป็น secondary ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นก็จะคล้ายๆกับเออที่เราเรียน primary cell wall secondary cell wall ไปนะคะ อ่าโอเค สำหรับวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะนักเรียนลองไปทบทวนเนาะว่า vascular cambium ได้เป็นอะไรบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาดู cambium อีกชนิดหนึ่งนะคะ ว่าเขาทำหน้าที่แล้วก็แบ่งเซลล์ได้เป็นเซลล์ชั้นไหนนะคะ